ตู่ นันทิดา ร่วมวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ ศิลปะแห่งรักและศรัทธามหาราชาภูมิพล ลำดับที่ 19 จังหวัดสมุทรปราการ นางสาวนันทิดา แก้วบัวสาย นายก อบจ.สมุทรปราการ ได้มาร่วมชมงานและวาดภาพบนผนังด้านข้าง อาคาร อบจ.สมุทรปราการ ฝั่งริมเขื่อนศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ โดยประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้มาร่วมกันวาดภาพต่างๆ ลงผนัง ก่อนที่ครูอะไหล่ หรือนายชวัฒน์ จำปาแสน และจิตรกร จะดำเนินการวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ โดยโครงการสตรีทอาร์ตคิงภูมิพล ศิลปะแห่งรักและศรัทธามหาราชาภูมิพล จะเริ่มทำการวาดภาพตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม จนถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2566 โดยโครงการสตรีทอาร์ตคิงภูมิพล ได้ร่วมกับมูลนิธิยังมีเราและสถานีข่าว ซึ่งเป็นจังหวัดที่ 19 จาก 77 จังหวัด จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมชมการวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ และให้กำลังใจศิลปินจิตรกร เพื่อสานต่อให้เกิดผลงานศิลปะ อันเป็นมงคลทั้ง 77 จังหวัด นางสาวนันทิดา แก้วบัวสาย นายก อบจ.สมุทรปราการ ได้กล่าวว่า สำหรับกลุ่มสตรีทอาร์ตคิงภูมิพล และมูลนิธิยังมีเราก็ต้องขอขอบคุณสำหรับโครงการดีๆ ที่ทำให้เราพสกนิกรทุกคน ประชาชนทุกคนในจังหวัดได้มีโอกาสได้มาแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน วาดภาพเหมือนจากครูอะไหล่และทีมงานหลายๆท่านที่จะร่วมกันวาดภาพนี้เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีต่อจังหวัดสมุทรปราการ ผนังที่มีความดำเนินการวาดภาพอยู่ในจุดสตรีทของศาลากลางที่ติดน้ำ เพราะฉะนั้นเรือที่สัญจรไปมาก็จะสามารถที่จะมองเห็นภาพของพระองค์ท่านทุกครั้ง เป็นเหมือนการให้กำลังใจเรา เพราะว่าเราเติบโตมา เราก็เห็นพระองค์ท่าน และภาพที่จะวาดพระบรมสาทิสลักษณ์บนกำแพงก็จะเป็นภาพของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 สมเด็จพระศรีนครินทร์และพระเจ้าอยู่หัวของเรากับพระพันปีหลวง เป็นภาพความผูกพันของแม่และลูก อันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเราสัมผัสได้ตั้งแต่เราเด็กๆ ที่เราดูข่าวในพระราชสำนัก จะเห็นภาพแบบนี้ประจำที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ทรงประคองสมเด็จพระศรีนครินทร์ก็รู้สึกชื่นใจ เราก็อยากให้ทุกคนมาดูการวาดภาพกันเยอะๆ ในวันที่ 8 นี้ จะเป็นวันที่เรามีความสุขและตลอดไปกับภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ที่ ถูกวาดที่นี่ และภาพสตรีทอาร์ตคิงภูมิพลลำดับที่ 19 ก็จะกลายมาเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิยังมีเรา และกลุ่มสตรีทอาร์ตคิงภูมิพล
พลนะคะแล้วก็มูลนิธิยังมีเรานะคะต้องขอขอบคุณสำหรับโครงการดีๆนะคะที่ทำให้เราประสบนิกรทุกคนประชาชนทุกคนในวันนี้ในสมุทรปราการได้มีโอกาสได้มาแสดงความจงรักภักดีกับพระองค์ท่านกับภาพวาดที่เป็นเหมือนภาพเหมือนจากครูอาไหล่และทีมหลายๆท่านนะคะที่จะร่วมกันวาดภาพนี้นะคะแล้วก็เป็นการน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีต่อจังหวัดสมุทรปราการเป็นการเรียกว่าจะเป็นการที่เราได้ถ้าเราวิ่งผ่านมาตรงนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ตึกอบจ.เนี่ยจะอยู่ในเมนของสตรีทตรงศาลากลาง
ครับ
ด้านหลังที่ติดน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือที่สัญจรไปมาก็สามารถที่จะเห็น ภาพของพระองค์ท่านทุกครั้ง เป็นเหมือนการ ให้กำลังใจเราเนาะเพราะว่าเราเติบโตมาเราก็เห็นพระองค์ท่านและภาพที่จะวาดนะครับวาดภาพของพระบรมสารีริสลักษณ์เนี่ยบนกำแพงนี้ก็จะเป็นภาพของ รัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระศรีนครินทร์และ พระเจ้าอยู่หัวของเรากับพระพันปีหลวงเป็นภาพที่ ความผูกพันของ แม่และลูกนะคะ อันนั้นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเราสัมผัสได้ตั้งแต่เราเด็กๆที่เราดูข่าวในพระราชสำนักจะเห็นภาพเหล่านี้ประจำที่ทรงประคอง
ครับ
สมเด็จ พระศรีนครินทร์หรือว่ารัชกาลที่ 10ท่านได้ประคองพระพันปีหลวงนะคะ ก็ ชื่นใจค่ะบอกได้อย่างเดียวแล้วก็มากันนะคะอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะ8 วันวันนี้จะเป็นวันที่เรามีความสุขและตลอดไปกับภาพ ที่นี่ที่อยู่ที่นี่ค่ะ
สุดท้าย ภาพสตรีทอาร์ตลำดับที่ 19 ก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะกับ
นะครับ โอเค ครับ
การรวมกลุ่มในครั้งนี้ทั้ง มูลนิธิยังมีเรากลุ่ม Street Art King ภูมิพลและก็รวมทั้ง Top News ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนายก เยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
เดี่ยว สราวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณรายงาน